สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนสมาชิกชาว moomall ทุกๆท่านนะคะ แล้วก็ทุกๆคนที่ติดตามกัน วันนี้ก็จะมาพบกันในคลิปที่ห้านะคะแผนรายได้ชั้นที่ห้าของห้างสรรพสินค้า moomall นะคะ ว่าตรงเนี้ย ชั้นที่ห้าเนี่ยเราจะรับกันยังไงนะคะ ในแผนรายได้ชั้นลึกชั้นที่ห้า คือวันไทน์โบนัสตรงเนี้ย ก็ไม่ยากค่ะ ถ้าสมมติว่าเดินมาตามแผนแผนละ สามคนนะคะสามคูณสามตามที่ปินวางไว้ ตรงเนี้ย ให้เราดู ว่าลึกลงไปถึงชั้นที่หกเจ็ดเนี้ย จะมี ทีมที่หนึ่งที่สองที่สามเนี่ย จะสามารถลึกลงไปได้เท่ากันไหม ถ้าหากว่ามีทีมหนึ่งทีมใดที่แข็งแรงที่สุด และก็สามารถลงลึก ไปถึงชั้นเนี้ย ได้แค่ เพียงทีมเดียว นะคะ สามารถลงไปได้แค่ทีมเดียว ส่วนที่สองที่สามยังไปไม่ถึง ตรงนี้บริษัทก็จะดูว่า เส้นที่หนึ่งหรือคนที่หนึ่งที่ลงไปเนี้ยก็จะมีกี่คะแนน ถ้าสมมติว่าหนึ่งคนก็จะตกอยู่ที่ประมาณ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด นะคะ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด คน เพราะว่า หนึ่งคนหนึ่งในสาม เพราะว่าถ้าสามคนมันก็ตกอยู่ที่ประมาณ สามพัน กว่าคนนะคะ สอง สี่ หก หกพันกว่าคนค่ะ หกพันกว่าคน ถ้า ลงไปพร้อมกันเท่ากันทั้งสามคน แต่ถ้าแค่หนึ่งเดียวก็ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ส่วนที่เหลือสองกับสาม ตรงเนี้ย คือบริษัท จะเอามารวมกัน สองคนสองเส้นเนี้ย มานับดูว่าเขามีทั้งหมดกี่คนในสองทีมนี้ รวมกันแล้วจะได้เท่ากับทีมที่หนึ่งไหม คือ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด คนเท่ากันไหม ถ้าเท่ากันก็ถือว่ามาบรรจบกัน ตรงนี้บริษัทก็จ่ายให้เราทันทีนะคะ ชั้นที่ห้าเนี่ยจะอยู่ที่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ สาม สี่ ห้า ตรงเนี้ย จะรับ สิบสามเปอร์เซ็นต์ สิบถึงสิบสามเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าลึกไปชั้นที่หกจะอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เจ็ด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม สิบห้าถึงสิบแปด ตรงเนี้ยมันที่ ขยับขึ้นไปเนี่ยคือหมายถึงว่า ฐานเรากว้างขึ้นด้านหน้ากว้างขึ้นจำนวนคนมากขึ้น ฐานมั่นคงขึ้นบริษัทเขาก็ จะ จ่ายเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นให้เรานะคะ ส่วนเนี้ยพิมจะคิดแค่ฐานเล็กๆที่ทุกคนบอกว่า เจ็ดคนแปดคนอาจจะทำไม่ได้เพราะ คนข้างล่างอาจจะ ก็อาจจะทำบ้างไม่ทำบ้างนะ เพราะฉะนั้นพิมคิดแค่ เอาที่คนที่เขาตั้งใจ เอามาติดตัวเราว่าสองถึงสามคนกันทุกๆคน คิดว่าโอเคน่าจะไปได้น่าจะทำกันได้นะคะ ก็ถ้าสมมติว่าเส้นที่หนึ่ง สองพันกว่าเส้นที่สองรวมกันก็สองพันกว่า สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดบวกสองพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดก็ตกอยู่ที่ สี่พันสามร้อยเจ็ดสิบสี่บาทเจ็ดสิบสี่คนนะคะ รวมกันทั้งสองทีม แล้วก็คิดแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ห้าสิบสองบาท ห้าสิบสองบาทต่อคน ก็เอาห้าสิบสองบาทไปคูณกับสี่พันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ ก็ตกอยู่ที่สองแสนสองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบแปดบาทนะคะ สองเส้นสองทีมมารวมกันแล้วก็คิดแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ คือห้าสิบสองบาท และก็ ตรงเนี้ย หนึ่งตันเนี้ยคือในสี่ พันสามร้อย เจ็ดสิบสี่คนเนี้ย คือคนละหนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็ม พี นะคะ คือไม่ต่ำกว่านั้น แต่ถ้าหากว่ามีใครที่เขาซื้อถึงสามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย ถึง หนึ่งพัน เอ็ม พี ก็ ตรงนี้เราก็รับแค่หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็ม พี เท่าเดิมค่ะ เพราะบริษัทจะจ่ายให้เรา เป็นราย บุคคลคนละหนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็ม พี นะคะ จะ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นั้น มันอยู่ที่ฐาน ของเรานะคะ เพราะปินคิดแบบว่า ต่ำสุด คือแผนรายได้ต่ำสุดแล้ว คือจะไม่ต่ำไปกว่านี้อีกแล้วนะคะ ปินจะคิดต่ำสุดแล้ว แต่ถ้าตามมาตรฐานของบริษัทก็จะจ่าย สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตรงนี้วันไทน์โบนัสตรงนี้ชั้นที่ห้านะคะ ชั้นที่หกก็จะปล่อย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบแปด บาท ชั้นที่เจ็ดก็ปล่อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยสี่ บาท หรือถ้า ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็บวกเพิ่มไป สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็บวกเพิ่มไปของฐานที่หก ฐานที่เจ็ดก็นะ แต่เนี้ยเราเอาตาม สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะเราคิดในฐานเล็ก คือหน้าไม่กว้าง แต่ถ้าใครสามารถตันหน้ากว้างได้ก็โอเคนะคะ คือมันจะเป็นแบบลักษณะคือแบบเนี้ย มันจะแบบนี้นะคะ คือมันจะเหมือนที่คุณบุญชัยท่านอธิบายไว้ว่า คือถ้าหากว่าเราคิดว่าอย่างเนี้ย ท่านบอกว่าผิดนะ คือเป็นการเข้าใจผิด แต่ถ้าสำหรับท่าน ท่านบอกว่ามันต้องอย่างนี้ คือนะ กว้าง อืม คือสมมุติว่าเราตั้งฐานไว้กว้าง แต่พอลงมาลงมาลงมาข้างล่างสุดเนี่ย มันจะเล็ก จะเหลือแค่หนึ่งเดียว เพราะฉะนั้นเมื่อมีหนึ่งเดียว ที่เหลือก็รวมนับคะแนนมาให้บรรจบกันกับเส้นล่างสุด เนี่ยคือในแผนรายได้ที่คุณบุญชัยท่านอธิบายไว้ในคลิป ห้านาทีนะคะ ห้านาที เข้าใจแผนรายได้ของ moomall ที่ท่านเคยอธิบายไว้ คือมันจะเป็นลักษณะแบบนี้คือ มันจะจะเล็บลงมาข้างล่างมันจะคือแบบแผนพลิกล็อกนะคะ คือแผนแบบแผนพลิกล็อก ถ้าแผนไม่พลิกล็อก เราวางไว้แบบนี้มันจะกว้างลงไปเรื่อยๆ หรือว่าวางไว้เจ็ดหรือสามมันก็ลงไป คือแบบนี้คือจะรับเลย เพราะมันจะลงไปเท่ากันหมด เราไม่ต้องมาดูคะแนนอยู่ เพราะรู้ว่ามันลงไปเต็มที่ หรือไม่ก็สองสามเส้นจะลงไปบรรจบกันในห้าหกเจ็ดนั้นนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าสองสามสี่ห้าหกเจ็ดจะมีหนึ่งเดียว หนึ่งเดียวโดเดที่ลงไปก่อนที่เหลือยังมาไม่ถึง ก็เอาคะแนนของทั้งหมดทุกเส้นนั้นมารวมกันให้เท่ากับเส้นที่หนึ่ง แล้วบริษัทก็จะจ่ายให้เรานะคะ แต่ถ้ายังไม่ถึงตรงนี้เราจะต้องไปช่วยอีกทีหนึ่งนะคะ จะต้องไปหาเปเซอร์ คนที่สมัครแล้วก็ซื้อของกินของใช้ครบหนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็ม พี หาเพิ่มช่วยกันเพิ่มจนครบ เท่ากับคะแนนของเส้นที่หนึ่งเราถึงจะรับตรงนั้นถ้าเมื่อไหร่ที่ไม่ครบเราก็ไม่สามารถรับได้ค่ะ ถ้าเส้นที่หนึ่งนำลงไปแล้วส่วนที่เหลือยังไม่โอเคยังไปไม่ถึงเราจะรับไม่ได้แต่ถ้าเอาทุกคนทุกเส้นมารวมกันแล้วก็ มาบรรจบกับเส้นที่หนึ่งของ คนที่หนึ่งได้ก็โอเคตรงนี้รับเลย นะคะ คือถ้า เส้นเล็กๆตรงนี้ก็ สองแสนสองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบแปด บาทนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าหกคนถ้าเราไปหน้ากว้างหกนะคะมาถึงชั้นที่ห้าตรงนี้ จาก สี่แสนห้าหมื่นสี่พันแปดร้อย ร้อย สี่แสนห้าหมื่นสี่พันแปดร้อย เก้าสิบหกบาท คือประมาณนั้นนะคะถ้าสมมติว่า หก หกคนนะคะหน้ากว้างหก แล้วก็ลึกลงไปหกคือจะไม่ต่ำกว่านั้นนะคะ เพราะมันจะ สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็สองแสนสองหมื่นฝ่าแล้วนะสามคนหกคนมันก็ จะตกประมาณนั้นค่ะ ประมาณ สี่แสนกว่านะคะ สี่แสนห้าหมื่นกว่านะ ถ้าสมมติว่า หกคนนะคะ เนี่ยคือรายได้มันจะไปตามจำนวนคนที่เรา จะ สร้าง ฐานของเราว่าเราจะให้หน้ากว้างเท่าไหร่นะคะ ยิ่งกว้างมากเราก็ยิ่งได้เยอะ จะสี่คนก็ได้ห้าคนก็ได้แต่ถ้าไปสิบสิบเอ็ดยี่สิบสามสิบสี่สิบไปจะยิ่งดีนะคะเพราะเราไม่รู้ว่าฐานข้างล่างน่ะ จะลึกลงไปได้ แค่ไหนจะลึกลงไปได้กี่เส้นบางทีในหนึ่งร้อยคนอาจจะมี แค่หนึ่งเดียวที่ลงไปที่เหลือก็ต้องเอามารวมกัน เพราะฐาน หน้ากว้างร้อยคนเนี่ย คุณทิพย์เธออธิบายไว้แล้วตรงนี้นะ คือปินไม่เอามาคิดเพราะว่ามันเยอะ อย่างคนเราฟังแล้วมันเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นเมื่อทุกคนคิดว่าปิน ไปไม่ได้ปินก็จะอธิบายจากฐานเล็กๆและก็ ค่อยขยายไปนะ เพราะสามคูณสาม โอเคแล้ว คือทุกคนทำได้ สี่ห้าหกก็ทำได้ ปิ่นมั่นใจว่าทำได้ สี่ห้าหกเจ็ดทุกคนทำได้ ถ้าตั้งใจทำไม่ว่าใครนะคะ เนี่ยขอฝากกันไว้แค่นี้นะคะ แผนรายได้ขั้นที่ห้า ส่วนทุกๆท่านทุกๆคนที่ติดตามอยู่ ถ้าหากว่าใครต้องการจะสมัคร และก็ยังไม่มีรหัสผู้แนะนำนะคะ ปิ่นขอแนะนำ ยู เอ็น ศูนย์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 เจ็ด รหัสผู้แนะนำของปิ่นนะคะ ก็ขอฝากเพื่อนๆทุกๆคนเอาไว้ด้วยนะคะ แต่ถ้าใครที่ มีผู้แนะนำก็ลองสมัครลองทำกันดูนะคะ ซื้อกินซื้อใช้ แล้วก็มีรายจ่ายเข้าบัญชี บางคนอาจจะ ซื้อเครื่องสำอาง แต่บางคนอาจจะซื้อของกินของใช้ หรือบางคนอาจจะซื้อของลูกเล็กเด็กน้อยนะคะ ส่วน คลิปต่อไปเราก็จะมาพบกันในแผนรายได้ของ ชั้นลึกชั้นที่หกนะคะ ชั้นที่หกเนี่ยเราจะรับยังไง แล้วก็รับกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ จากฐานละสามจนถึงฐาน ละหกคนนะคะ ว่าบริษัทจะจ่ายยังไง แต่ชั้นลึกชั้นที่หกเนี้ย คือรายได้มันไม่มีคำว่าสิ้นสุดตราบใดที่เรายังซื้อกินซื้อใช้อยู่นะคะ ทุกๆคนซื้อกันอยู่ ค่ะ สุดท้ายก็ขอกราบสวัสดีกันเพียงแค่นี้นะคะ ขอให้ทุกๆท่านมีความสุขและก็ประสบความสำเร็จ ร่ำรวยเจริญก้าวหน้าแล้วก็เองเองเองกันนะคะ สวัสดีค่ะ